ที่3ของการทุโหนกนะคะเนาะ ก็อันเห็นคอมเมนต์หลายๆคนก็ขอขอบคุณอันคนที่ให้กำลังใจนะคะเนาะแล้วก็คนที่บ่ให้กำลังใจก็บ่เป็นหยังนะคะเนาะ เป็นตาขี้เดียดได้ขี้เดียดอยู่เด้คันผู้ใดอันเรื่องบ่ได้ก็กดผ่านได้เด้อจ้าเด้อบ่ได้ฟังรู้เรื่องนะจ้าเด้อคืออันก็อยากมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนได้เห็นนะคะอันนี้คือการทุโหนกมื้อที่3นะคะเนาะอัน คอมเมนต์หลายๆคนอาจสิว่าให้ตายเกิดหน่อยซะอิหยังจั่งซี้เอ้า พี่น้องเอ้ยน้อยเขาอยากเกิดมาขี้ร้ายดอกแต่ข้อยก็อยากเกิดมาขี้ร้ายหมู่เจ้าก็อยากเกิดมาขี้ร้ายพี่น้องเอ๋ย เกิดมาเป็นคนแล้วเอ้ยเขาอยากฆ่าตัวตายแต่คันฆ่าตัวตายเกิดได้เป็นว่าคันเกิดชาติหน้าบ่ได้เป็นคนคันเกิดเป็นหมาเกิดเป็น แมวเป็นหมามันเจ้าสิได้ศัลยกรรมบ่ล่ะคันได้เกิดเป็นคนขี้ร้ายยังโชคดีไว้เด้ได้ศัลยกรรมคือข้อยนี่เกิดมาเป็นคนขี้ร้ายแต่ยังได้ศัลยกรรมข้อยขอบอกเลยนะจ้าว่าข้อยสิศัลยกรรมคักๆจนว่าข้อยงามสิว่าให้ศัลยกรรมจั่งใดหน้าเก่าข้อยเกิดมานั่น หน้าเขายังรถอ้อยเหยียบเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ อัน คันอึ้งบ่ได้ก็กดข่าวเลยจ้าเพราะว่าหน้ามันอืดแฮงก่อนก็คือนั่น เฮ็ดขี้โง่โลดอันนี้ มื้อนี้หน้าก็บวมจ้า พอตอนก็ตกใจ มื้อนี้หน้าก็บวมจ้าแต่ว่าอันก็เว้าได้แล้วก็เริ่มเว้าได้แล้วนะจ้าเนาะหน้าบวม โอ้ยล้นเอ้ย จ้า ก็ขอบคุณคนที่ ติดตามเบิ่งอันก็เบิ่งไว้เรื่อยๆนะคะนะก็พอใจอยู่เพราะข้าวน้องนี่โหนกมันก็บ่ค่อยมีแล้วเหรอมโนไปเองเด้ เขาบอกว่าให้กินน้ำบักพร้าวกับอันนี้ก็น้ำบักอือฟักทองเนี่ยเสียที่เฮ็ดให้อาการลดบวมอันลดได้ดีข้อยก็เลยเอาน้ำบักอือมา มันตั๋วกันบ่วะ ข้อยกินหลายถุงแล้วเด้หยังมันก็อืดขึ้นอืดขึ้นอืดขึ้นจังซี้ฮึ ตั๋วกูคักๆตั๋วกูคักๆแต่ว่าก็เพื่อความสบายใจก็กิน ตั๋วคักๆกินหลายถุงแล้วยังอืดขึ้นอืดขึ้น เฮ้ยฟักอือฟักทองมันกินแล้วมันสิอืดขึ้นคักกว่าเก่าเนาะ ตั๋วกูคักๆเด้อ จะแผดแผนใดดอกบอกจังซี้ จ้าก็ทะวงกันไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็สิเอาให้อันอัปเดตกันมาเรื่อยๆเนาะก็อยากให้แชร์ประสบการณ์เบื้องหลังความงามจังซี้เบิดพี่น้องเพราะว่าสิศัลยกรรมจมูกสิศัลยกรรมส่วนใดก็ต้องบวมเบิดบ่มีแบบจ้าที่เสริมออกมาแล้วแล้วย่างมาแล้วงามเลยนั่นมันต้องมีบวมนิดๆหน่อยๆอันนี้บ่นิดบ่หน่อยเด้ เพราะว่าตัวเองนี่เป็นคนที่นิดๆหน่อยๆก็บวมหลายบวมหลายคักพร้อมนิ้วนี่ก็พอหายใจออกอยู่ตาก็อันอื้อได้จักหน่อยแล้ว เมื่อวานนี่ข้อยเลยแข่งฮาโลวีนก็ยังได้ที่หนึ่งอยู่เนาะ โอ้เดี๋ยวข้อยจะกินน้ำอือกันเด้อ โอ้ย กินเลยเนาะก็ได้ท่องว่ายุหนอ พองหนอยุหนอพองหนออยากให้มันโยกแหละกินน้ำอืองั้นเขาสิตัวกูก็สิกินแล้วเพื่อความสบายใจน่ะ เจ้าพ่อกันหน่อยนะพี่น้องเนาะเขาจะอยากรู้จักอิหยังก็อินบอกหรือว่าคอมเมนต์มาถามได้เด้อบ๊ายบายจ้าจุจุ